นี่นะครับเราจะมาติดตั้ง ตะแกรง CRF นะฮะ ท้ายนะครับ CRF 300นะฮะ แต่ใส่ได้ทั้งตัว L แล้วก็ตัว Rally นะครับ ตัวตะแกรงนะฮะ ประมาณนี้ครับ อันนี้บูทเดิมนะฮะบูทเดิมติดรถนะครับบูทเดิมติดรถนะครับ มี4ตัวนะครับ ฝั่งละ2ตัวหน้า2หลัง2โอเค อ่ะลองเข้ามาติดตั้งเราจะยกเบาะขึ้นนิดนึงนะฮะเอียงข้างเข้านะครับ อ่ะสังเกตตรงนี้นะครับ จะระยะมันจะห่างพอสมควรนะฮะประมาณ 3-4 มิลนะฮะตรงนี้นะฮะ จะห่างอยู่ประมาณเนี่ยฮะ อันนี้ให้เป็นแบบ เป็นเคลียร์แรนซ์นะฮะให้มีระยะให้มันเผื่อ อ่ะเราใส่น็อตด้านหน้าก่อน ตัวยาว อย่าแค่ทาบนะครับให้ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ เพราะทาบมันจะดูเอียงซ้ายเอียงขวา อ่ะสมมุติถ้าเราทาบ เดี๋ยวทาบให้ดูก่อน ถ้าเราเกิดลูกค้าทาบเฉยๆ ถ้ากรณีเราทาบเฉยๆนะฮะถ้าเราเอียงอย่างเงี้ยเราเอียงเงี้ยแล้วถ้าข้ามไปติดอย่างเงี้ยฮะ ด้านหลังมันจะเหมือน อ่ะยกขึ้นใครทาบกันรู้ ด้านหลังมันจะดูเยื้องนะฮะเห็นไหม จะอยู่เยื้องหน่อยๆนะฮะพยายามอย่าทาบนะครับ ทาบหรือว่าเราไม่ควรขันแน่น หน้าหลังเนี่ยเราไม่ควรขันแน่นตัวหนึ่งตัวใดก่อนนะฮะขันให้พอหลวมก่อนขันประคองไว้ก่อน อ่ะใส่เข้าไป ใส่ให้มันโยกไปอย่างนี้ได้นะครับให้มันโยกไปโยกมาอย่างนี้ได้นะฮะ แล้วก็ใส่ด้านหลังเข้าไป ด้านหลังจะมีบูท2ตัวนะฮะ นี่ฮะ มีบูทอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปใต้ตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะซ้ายขวา อันนี้เหมือนกันครับประคองไว้ครับ น็อตยาวด้านหน้า65นะครับด้านหลัง40ครับ พอ น็อตเข้าทุกตัวแล้วเราก็จัด ประคองเข้าไปครับแล้วก็ขันเข้า ทีละหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขันด้านหนึ่งด้านใดแข็งก่อนนะครับ ขันค่อยๆประคองเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยขันแน่น มันจะมีแหวนให้นะครับ ด้านนอกนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากครับ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ 300L นะครับ ติดได้ทั้ง L ทั้ง rally นะครับ ของเราจะเป็นเหล็ก 13 มิลนะครับ จะหนาฮะ แล้วก็แข็งแรงครับ อันนี้ข้อดีของมันคือด้านหลังเนี่ย เวลาเรายกล้อฮะ ยกล้อหงายท้องเงี้ยฮะ หงายหลังเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะไปชนดินก่อนครับ มันไม่ทำให้ไฟท้ายนี่แตกฮะ มันจะช่วยได้ครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องหนึ่งคือเวลาเรายกรถเราดึงตรงนี้ยกครับ สบายฮะ สดใสลิงนะครับ ส่วน กระเป๋า เรามัด ด้านตรงนี้ได้ครับ เกี่ยวมีหูเกี่ยวตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ